วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องผักผลไม้ที่ต้านมะเร็งนะครับ มีผักผลไม้อะไรบ้างที่สามารถต้านมะเร็งได้นะครับ วันที่สี่กุมภาพันธ์ของทุกปีองค์การอนามัยโลกได้กำหนดให้เป็นวันมะเร็งโลกทำให้ผู้คนทั่วโลกได้ตระหนักและเข้าใจถึงโรคร้ายนี้ ถึงตอนนี้มะเร็งก็ยังถือเป็นภัยสุขภาพสำคัญหนึ่ง ตัวเลขสถิติจากทะเบียนมะเร็งประเทศไทยมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติเปิดเผยว่า แต่ละปีจะมีคนไทยเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งรายใหม่ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลย หรือประมาณ สี่ร้อย คนต่อวันนับว่ามากนะครับ เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆ มะเร็งมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัยทั้งที่ควบคุมไม่ได้อย่างกรรมพันธุ์รวมถึงควบคุมได้ยากอย่างมลภาวะแต่ปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้คือการใช้ชีวิตของเรารวมไปถึงอาหารการกินนะครับ ดังนั้นอาหารการกินจึงเป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมมะเร็งได้ แล้วมีอาหารอะไรบ้างนะ สี่กลุ่มพืชผักผลไม้ที่ช่วยต้านมะเร็ง แล้วก็ปรับเปลี่ยนการรับประทานผักผลไม้ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งได้ ประการแรกคือกลุ่มใยอาหารสูง ใยอาหารที่มีทั้งแบบละลายน้ำและไม่ละลายน้ำใยอาหารแบบไม่ละลายน้ำจะมีส่วนช่วยต้านมะเร็งได้มากกว่า โดยจะเข้าไปทำงานคล้ายไม้กวาดเพื่อช่วยทำความสะอาดลำไส้ของเราได้นะครับ มีพืชผักผลไม้กลุ่มนี้ได้แก่กุ้ยช่ายฝรั่ง ชมพู่ แอปเปิ้ล สับปะรด แตงโม รวมถึงแก้วมังกรอะไรพวกนี้ ประการที่สองคือกลุ่มพืชตระกูลกระหล่ำ พืชกลุ่มนี้มีสารกลุ่มอินโดทรีคาร์บินอล และซัลโฟราเฟนอะไรพวกนี้ ซึ่งกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ที่จะช่วยต้านมะเร็งได้ คือช่วยกระตุ้นการดีท็อกในร่างกายเราได้นั่นเอง นอกจากนี้ยังช่วยคุณยังมีคุณสมบัติที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน โดยจะเข้ามากำจัดเอสโตรเจนส่วนเกิน โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงวัยทองเนี่ยอาจจะต้องมีการเสริมฮอร์โมน ผักตระกูลกระหล่ำพวกนี้ได้แก่กระหล่ำปลี กระหล่ำดอก บรอกโคลี คะน้า และผักเคลอะไรพวกนี้ ผักเหล่านี้สามารถนำมาปรุงด้วยการต้มตุ๋นหรือผัดได้ เนื่องจากสารอาหารเหล่านี้สามารถทนความร้อนได้ดี ประการที่สามคือกลุ่มแคโรทีนอยด์ พบว่าในพืชผักที่มีสีเหลืองสีส้มอะไรพวกนี้ พวกแครอท มะละกอ มันม่วง มันเทศ พวกนี้มีคุณสมบัติโดดเด่นในการต้านโรคมะเร็ง มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า Natural Killer Cell นะครับ ซึ่งมีหน้าที่ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคอะไรพวกนี้ และกำจัดเซลล์มะเร็งรวมถึงเซลล์แปลกปลอมทั้งหลายที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ประการที่สี่คือกลุ่มถั่วเหลือง รวมถึงผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง นะครับ ไม่ว่า plant based หรืออะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลือง นะครับ เต้าหู้ ที่เป็นแผ่นเป็นก้อนอะไรพวกนี้ น้ำเต้าหู้ นะครับ พวกเหล่านี้มีคุณสมบัติในการปรับฮอร์โมนเอสโตรเจน ทั้งนี้เราควรหลีกเลี่ยง เราควรเลือกนมถั่วเหลืองสูตร non จี เอ็ม โอ ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดการเสี่ยงต่อเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมได้ นะครับ นั้นการรับประทานอาหารให้ดีต่อสุขภาพยังต้องเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายด้วย โดยเลือกธัญพืช ผักผลไม้ ที่รับประทาน ให้มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นะครับ ทำได้อย่างนี้สุขภาพก็จะห่างไกลมะเร็งได้แล้ว โดยเฉพาะการปรับการกิน ปรับเรื่องการปรับเรื่องการกินอะไรพวกนี้ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์อยู่ในตัวอยู่แล้ว นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ